สวัสดีครับท่านคณะกรรมการตรวจประเมินผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานโครงการสืบสานอนุรักษ์ลวดลายเงินโบราณทองโบราณสุโขทัยทุกท่านครับวันนี้ผมสัชชุเศรษฐ์ เรืองเดชสุวรรณครับในนามของบริษัทยนต์แสงไทย 2528 จำกัดขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงานในวันนี้ซึ่งก็จะมีผลการประเมินที่สอดรับกับตัวผลสัมฤทธิ์โครงการที่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับผม สำหรับคอนเซปต์ในการดำเนินงานในโครงการนี้นะครับเรายึดคอนเซปต์2ส่วนใหญ่ๆครับส่วนที่1ก็คือเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมของทาง จังหวัดสุโขทัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาต่างๆในการทำทองสุโขทัยนะครับบวกรวมเข้ากับความรู้ด้านการออกแบบครับซึ่งเราเชื่อว่า2สิ่งนี้เมื่อผนวกรวมเข้าด้วยกันจะกลายเป็นมรดกทางนวัตศิลป์นะครับหรือเป็นนวัตศิลป์หรือศิลปะที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ภายใต้องค์ความรู้ที่มีอยู่เดิมของสุโขทัยนะครับโดยเฉพาะให้น้ำหนักในเรื่องของลายเงินโบราณทองโบราณนะครับรวมไปถึงคุณค่าของช่างฝีมือโบราณที่สืบทอดกันมาแล้วถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ทองสุโขทัยณวันนี้ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับถือเป็นของสะสมที่ทรงคุณค่าของทุกคนครับ สำหรับภาพรวมของโครงการนะครับผลสัมฤทธิ์ของโครงการที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยหนึ่งคือเราได้สินค้าต้นแบบจำนวน30ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วเราก็ยังได้นำสินค้าต้นแบบไปทดสอบตลาดที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีและเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกก่อให้เกิดยอดการขายถึง9ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งคิดเป็นความคุ้มค่าของเงินลงทุนเมื่อเทียบกับงบประมาณที่ภาครัฐจัดสรรมาให้เนี่ยอยู่ที่ 2.6 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็หมายความว่ามีผลการตอบแทนเรื่องของเงินลงทุนเนี่ยคุ้มค่าถึง200กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นกันซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการไม่กี่โครงการที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็เกิดความคุ้มค่ากับงบประมาณได้ขนาดนี้ครับ ในภาพรวมของตัว Project Framework ของโปรเจกต์นี้นะครับเราจำแนกขั้นตอนย่อยๆออกมาเป็น10ขั้นตอนย่อยๆนะครับขั้นตอนที่1คือการประชาสัมพันธ์รับสมัครคนเข้าร่วมโครงการขั้นตอนที่2คือกิจกรรมการอบรมและการพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงการศึกษาดูงานซึ่งจัดทำในรูปแบบออนไลน์นะครับส่วนที่3คือการคัดเลือกเพื่อพัฒนาเชิงลึกในการให้คำปรึกษาและส่วนที่4คือการพัฒนาสินค้าต้นแบบจำนวน30ผลิตภัณฑ์ส่วนที่5ก็จะมีการลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าครับ ส่วนที่6เป็นการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ส่วนที่7คือการติดตามและปรับปรุงแบบหรือสินค้าต้นแบบนะครับส่วนที่8คือการ PR หรือการประชาสัมพันธ์กิจกรรมทดสอบตลาดส่วนที่9คือการจัดกิจกรรมทดสอบตลาดและส่วนสุดท้ายคือการวิเคราะห์และดำเนินและการประเมินผลโครงการครับในประเด็นการประชาสัมพันธ์โครงการเราดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของโครงการคือมุ่งเน้นในการสื่อสารประโยชน์คุณค่าต่างๆรวมถึงประวัติความเป็นมาของลายเงินโบราณทองโบราณสุโขทัยในกลุ่มเยาวชนเราจึงเลือกใช้สื่อ Facebook นะครับซึ่งจะเป็น Facebook ในแต่ละจังหวัดนะครับโดยที่เราสื่อสารไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์หรือสื่อวิดีโอไปยังกลุ่มเครือข่าย Facebook ของทุกจังหวัดนะครับที่เข้าร่วมโครงการจากการรวบรวมข้อมูลของผู้ติดตามและผู้ที่เป็นสมาชิกที่อยู่ใน Facebook ของทุกจังหวัดเนี่ยเราพบว่าทั้ง5จังหวัดที่เราสื่อสารออกไปจะมีคนรับรู้ข่าวสารเราทั้งสิ้นอยู่ที่ 755,000 คนโดยประมาณ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของเยาวชนหรือวัยรุ่น ซึ่งทาง Facebook เองกำหนดช่วงอายุไว้อยู่ที่ 18 ถึง 24 ปี คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 35.5% ของประชากรผู้ใช้ Facebook ทั้งหมดในประเทศไทย เราจึงประมาณการได้ว่าการสื่อสารหรือการประชาสัมพันธ์ในส่วนของโครงการและการรับสมัคร ทั้งในรูปแบบของโปสเตอร์และวิดีโอ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของแต่ละจังหวัด เราจะสามารถเข้าถึงผู้ชมที่เป็นกลุ่มเยาวชนได้ทั้งสิ้น 256,000 คนโดยประมาณ ตรงนี้ก็จะตอบวัตถุประสงค์ข้อแรกเลย แล้วก็ตอบเป้าหมายหรือผลสัมฤทธิ์ข้อแรกของโครงการเลย ที่เรามุ่งจะสื่อสารให้กับกลุ่มเยาวชนได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมาและคุณค่าของลายเงินโบราณทองโบราณสุโขทัยครับ ในส่วนของการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับในครั้งนี้เรามีการคัดเลือกวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิมาทั้งหมด 5 ท่านนะครับโดย 3 ท่านแรกเนี่ยจะเป็นนักดีไซเนอร์เครื่องประดับหรือเป็นนักออกแบบเครื่องประดับที่มีผลงานการันตีทั้งในระดับชาติและนานาชาติ มีการจัดแสดงสินค้าที่เป็นเครื่องประดับมาแล้วทั่วโลกนะครับส่วนอีก 2 ท่านจะเป็นเรื่องของการตลาดสมัยใหม่และการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมอบรม สามารถมีองค์ความรู้รอบด้านทั้งในเรื่องของการออกแบบ การแปรรูปวัฒนธรรม ที่เอาทุนวัฒนธรรมของจังหวัดสุโขทัยมาแปรรูปให้เป็นเครื่องประดับ หรือเป็นงานแรงบันดาลใจให้กับงานต่างๆ แต่ยังได้องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการตลาดไปด้วย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาและขยายช่องทางการตลาด ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้เราใช้การอบรมผ่าน Google Meet นะครับ ซึ่งด้วยข้อจำกัดในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด 2019 จึงทำให้เราไม่สามารถที่จะรวมตัวประชากรได้จำนวนมากๆเกินกว่า 50 คนได้ครับในครั้งนี้ข้อดีของการใช้ Google Meet คือผู้ที่เข้าร่วมอบรมทุกคนสามารถที่จะเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจน เนื่องจากว่าไม่ได้มีระยะห่างระหว่างผู้เข้าอบรมกับหน้าเวทีอีกแล้วนะครับ นอกจากนี้ในการอบรมเราจะมีการแยกห้องย่อยเป็น 5 ห้องย่อยเช่นกันนะครับ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมในแต่ละกลุ่มได้สามารถที่จะปรึกษาสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือปัญหาที่ตัวเองกังวลใจกับทางโค้ชหรือทางวิทยากรที่เราเตรียมมาได้โดยตรงนะครับ ผลจากการประเมินความรู้ก่อนและหลังการอบรม ซึ่งเราใช้แบบสอบถามออนไลน์ในการประเมินความรู้นะครับ ซึ่งในแบบสอบถามออนไลน์จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้ต่างๆ ด้านการออกแบบ เครื่องประดับและสิ่งของต่างๆนะครับ ซึ่งออกแบบแบบทดสอบโดยคณะกรรมการหรือคณะวิทยากรทั้ง 5 ท่านนะครับ เราพบว่าผู้เข้าอบรมทั้งหมดนะครับ โดยค่าเฉลี่ยแล้วมีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นถึง 20.26% ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงนะครับ เป็นตัวที่แสดงถึงประสิทธิภาพ หรือประสิทธิผลของการอบรมได้เป็นอย่างดีครับ ภายหลังจากที่มีการอบรมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีการศึกษาดูงาน ซึ่งในปีนี้เรามีการปรับการศึกษาดูงาน แล้วเรานิยามว่ามันคือนวัตกรรมการศึกษาดูงานในรูปแบบใหม่ ถ้าเป็นรูปแบบเดิมการศึกษาดูงานคือการออกไปนอกพื้นที่เมื่อดูงานเสร็จก็จะแยกย้ายกันนะครับ โดยที่ไม่สามารถจะกลับไปดูซ้ำไม่สามารถจะกลับไปดูอะไรที่บันทึกไว้ได้นะครับ แต่การศึกษาดูงานในรูปแบบใหม่ เราได้จัดทีมงานลงไปในพื้นที่ทั้ง 3 พื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณวัดนางพญาอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ บ้านทองสมสมัยที่ได้มีการสาธิตการทำทองให้เห็นเลยนะครับ มีการติดลายมีการเชื่อมทองนะครับ แล้วก็ไปที่ สถานที่ที่ทำเครื่องสังคโลกสุโขทัยโบราณนะครับก็คือที่เกตอนงค์นะครับทั้ง 3 ที่นี้เราตัดเป็นวิดีโอความยาวประมาณ 10-15 นาทีครับและเราก็ส่งลิงก์ไปให้กับผู้เข้าอบรมทุกคนทำให้ท่านทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะดูซ้ำได้ตลอดเวลานะครับก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้จากตัววิดีโอที่มีการอธิบายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับลายโบราณที่เป็นเรื่องของเงินและทองโบราณของสุโขทัยได้อย่างชัดเจนแล้วก็ในหลายๆมิติทั้งฝั่งของโบราณสถานทั้งฝั่งของผู้ผลิตและทั้งฝั่งของผู้ที่แปรรูปลายนะครับไปยังเครื่องใช้หรือเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆด้วยครับก็ถือเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งในการศึกษาดูงานในครั้งนี้ครับภายหลังศึกษาดูงานแล้วจึงได้มีการคัดเลือกผู้ประกอบการและพัฒนาสินค้าต้นแบบจำนวนทั้งสิ้น 30 ผลิตภัณฑ์นะครับในระหว่างการพัฒนาเราก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับเพื่อไปกำกับติดตามดูแลว่าแต่ละ ประเด็นแต่ละพื้นที่เนี่ยมีการปรับปรุงมีการออกแบบสินค้าอย่างไรบ้างนะครับเป็นไปตามแบบที่วางเอาไว้ตอนที่ส่งคณะกรรมการหรือไม่นะครับแต่ก็มีบางพื้นที่ที่ไม่สามารถจะลงพื้นที่ได้เนื่องจากเป็นพื้นที่สีแดงควบคุมสูงสุดนะครับก็ใช้วิธีการวิดีโอคอลเพื่อติดตามซักถามความคืบหน้าต่างๆครับระหว่างที่เราลงพื้นที่เนี่ยนอกเหนือจากการที่เราลงไปเยี่ยมแล้วเรายังมีการถ่ายภาพผลิตภัณฑ์นะครับถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อเอามาทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยซึ่งในครั้งนี้เราได้มีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของแคตตาล็อกออนไลน์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของแต่ละลายนะครับรวมไปถึงการสแกน QR Code เพื่อเข้าไปยัง เว็บไซต์ที่เราได้จัดทำจำนวนทั้งสิ้น 30 เว็บไซต์นะครับตามจำนวนของผู้ที่ส่งผลิตภัณฑ์เข้ามานะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์อยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับมีแรงบันดาลใจนะครับมีช่องทางในการติดต่อให้แก่ผู้ประกอบการด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น2 option ใหญ่ๆที่ทำสื่อประชาสัมพันธ์และทำให้คนสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับนอกเหนือจากแค่ไปร่วมในงานเท่านั้นเองเมื่อสินค้าถูกพัฒนาเรียบร้อยเป็นสินค้าต้นแบบจำนวนทั้งสิ้น 30 ผลิตภัณฑ์มีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งในรูปแบบของเว็บไซต์และก็แคตตาล็อกออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับทางยนต์แสงไทย 2528 จำกัดก็มีการทำนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับลายเงินโบราณทองโบราณสุโขทัยครับซึ่งนิทรรศการนี้ได้จัดทำเป็นนิทรรศการขนาดใหญ่นะครับจำนวนทั้งสิ้น 6 ป้ายครับก็จะเป็นป้ายที่บอกถึงเรื่องราวความเป็นมาของลวดลายของทองสุโขทัยเงินสุโขทัยนะครับบอกในเรื่องของกระบวนการจัดทำนะครับกระบวนการออกแบบและสร้างเงินหรือทองโบราณสุโขทัยที่เป็นลวดลายที่เป็นเครื่องทองโบราณนะครับมีการให้เห็นรายละเอียดของผู้ประกอบการที่ดีไซน์สินค้าต้นแบบทั้ง 30 ผลิตภัณฑ์นะครับรวมไปถึงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาแต่โบราณของทองสุโขทัยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนิทรรศการซึ่งจัดแสดงไว้ในพื้นที่ที่เราทดสอบตลาดนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเรามีการทดสอบตลาดที่เซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกเป็นที่แรกนะครับระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน และเราก็ไปทดสอบตลาดอีกครั้งหนึ่งที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีในวันที่ 13 ถึง 15 ตุลาคมนะครับในการที่เราไปทดสอบตลาดที่ห้างทั้งสองแห่งนะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในหลายรูปแบบนะครับรูปแบบหนึ่งคือการประชาสัมพันธ์ภายในห้างสรรพสินค้าครับมีการทำป้าย LED ทำคัทเอาท์เล็กๆที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเพื่อให้คนในจังหวัดนั้นๆได้รู้จักทองโบราณเงินโบราณสุโขทัยในขณะเดียวกันก็จะมีการติดป้ายข้างนอกครับเป็นป้ายกองโจรเป็นป้ายคัทเอาท์ที่อยู่รอบๆพื้นที่ที่จัดงานนะครับเพื่อให้คนข้างนอกก็สามารถที่จะรับรู้ได้นะครับอาจจะมีการสงสัยว่าเหตุใดเราจึงเลือกจังหวัดพิษณุโลกเหตุใดเราจึงเลือกจังหวัดอุดรธานีเป็นพื้นที่ในการทดสอบตลาดครับในครั้งนี้เราไม่ได้มองการทดสอบตลาดแค่การเอาสินค้าไปโชว์เท่านั้นนะครับแต่เรามองการทดสอบตลาดคือการนำสินค้าไปจำหน่ายในพื้นที่ที่มีกำลังซื้อครับแล้วใน2จังหวัดนี้เป็น2จังหวัดที่มีจำนวน GDP ที่สูงติดอันดับต้นๆของประเทศไทยครับนั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจในจังหวัดนั้นเศรษฐกิจดีครับคนที่เดินในจังหวัดนั้นมีกำลังซื้อสินค้าที่เรานำไปจำหน่ายได้ และผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นคือเราสามารถจำหน่ายสินค้าเงินโบราณทองโบราณสุโขทัยซึ่งมาจากพี่น้อง5จังหวัดที่ร่วมกันผลิตสินค้าต้นแบบเราทำยอดขายไปได้ถึง9ล้านกว่าบาท นอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์ผ่านอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็น e-catalog นะครับเป็นเว็บไซต์นะครับแล้วก็เป็นป้ายต่างๆแล้วเนี่ยทางยนต์แสงไทยยังได้มีการประสานงานร่วมกับทางคณะผู้บริหารของบริษัท Airport Rail Link นะครับซึ่งให้บริการรถไฟที่เดินทางไปยังสถานีสุวรรณภูมินะครับซึ่งตลอดทางก็จะมีสถานีอยู่8สถานีครับมีผู้เข้าในแต่ละสถานีรวมๆกันแล้วเนี่ยโดยประมาณ 86,000 คนโดยประมาณต่อวันนะครับเราได้มีการลงโฆษณาที่ Airport Rail Link ทุกสถานีจำนวน8สถานีครับและประมาณการได้ว่าจากจำนวนผู้ที่เข้าใช้บริการที่ Airport Rail Link ทุกวันเราประมาณการได้ว่าในส่วนนี้จะมีคนเห็นโฆษณาประชาสัมพันธ์ของโครงการนี้นะครับจำนวนทั้งสิ้นโดยประมาณ 300,000 คนเมื่อรวมกับก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการประชาสัมพันธ์โครงการไปจำนวน 256,000 คนเราจึงประมาณการได้ว่าในโปรเจกต์นี้จะมีการรับรู้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลายเงินโบราณทองโบราณสุโขทัยและโครงการนี้อย่างน้อย 500,000 คนขึ้นไปนะครับแล้ว 500,000 คนนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ยังเป็นกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนและวัยผู้ใหญ่ตอนต้นและวัยทำงานตอนต้นซึ่งมีกำลังซื้อสามารถที่จะ กระจายข่าวและผลักดันโครงการนี้รวมถึงองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับเครื่องเงินโบราณทองโบราณสุโขทัยให้เป็นที่รู้จักในวงที่กว้างขึ้นได้เช่นกันครับ สำหรับภาพรวมของผลสัมฤทธิ์เป้าหมายของโครงการที่ได้กำหนดไว้ 2 ข้อใหญ่ๆ ข้อที่ 1 คือต้องให้เกิดการอนุรักษ์และสืบสานไปยังกลุ่มเยาวชนนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการทั้งในเรื่องของเวิร์กช็อปและการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า ซึ่งเราพบว่าความรู้เพิ่มขึ้น 20.21% เข้าถึงกลุ่มเยาวชนทั้งสิ้น 256,000 คนโดยประมาณ ซึ่งถือว่าบรรลุผลสัมฤทธิ์ของเป้าหมายในข้อที่ 1สำหรับข้อที่ 2 คือต้องการให้เกิดผลิตภัณฑ์ต้นแบบจำนวน 30 ผลิตภัณฑ์และเกิดยอดขายที่เติบโตขึ้น 10% ในส่วนนี้นะครับเนื่องจากว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการรวบรวมข้อมูลในเชิงยอดขายเอาไว้ที่เป็นฐาน ให้สำหรับการประเมินว่ามันขึ้น 10% จริงไหม แต่เราประเมินจากที่ว่า 1 คือเราได้สินค้าต้นแบบ 30 ชิ้น ตามเป้าหมาย และอันที่ 2 คือเราสามารถสร้างรายได้ได้ 9 ล้านกว่าบาท ซึ่งคิดเป็นผลสัมฤทธิ์เนี่ยประมาณ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนนี้เรานิยามว่ามันสามารถที่จะตอบในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของโครงการในข้อนี้ได้ เพราะว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้จริง เกิดความเข้มแข็งได้จริงจากผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่พัฒนาขึ้นนะครับ ในภาพรวมของบริษัทยนต์แสงไทย 2528 จำกัด ต้องขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการครับทุกท่านนะครับที่ได้ให้โอกาส และก็สนับสนุนงบประมาณให้กับทางบริษัทได้ดำเนินการทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตเราจะได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องชาวสุโขทัยรับใช้หน่วยงานราชการของจังหวัดสุโขทัยในการทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตเสร็จสิ้นการนำเสนอผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินงานโครงการแต่เพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ